สวัสดีครับเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้ Kru New มาเสริมวิธีคิดนะครับ ในการเฉลยแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ที่ 1.8 นะครับของ DLTV ชั้นป.4 นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเฉลยจาก DLTV นะครับด้วยนะครับ แบบฝึกหัดที่ 1.8 นะครับ เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องของค่าประมาณใกล้เคียงนะครับจำนวนเต็มแสนนะครับ ตอนนี้นะครับนักเรียนก็น่าจะได้เรียนนะครับ ตั้งแต่ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็ม 10 ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยนะครับ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันนะครับ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น และตรงนี้ฮะค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนครับ หลักการพิจารณานะครับคล้ายๆกันนะครับ ก็คือจะต้องดูหลักที่อยู่ถัดจากหลักแสนนะครับ ก็เลือกหลักที่น้อยกว่าที่มันติดกับหลักแสน หลักนั้นก็คือหลักหมื่นนั่นเองนะครับ ถ้านะครับหลักหมื่นนั้นเป็นเลข0ถึง4นะครับ0ถึง4เราไม่ต้องเพิ่มในหลักแสนนะครับ ส่วนถ้าเป็น หลักหมื่นเป็นเลข5ถึง9นะครับ นักเรียนก็เพิ่มในหลักแสนขึ้นไปอีก1นะครับ เรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 725,036 นะครับ หลักการพิจารณาเราจะดูที่หลักหมื่นใช่ไหมครับ หลักหมื่นนั้นเป็นเลข 2 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเข้าเงื่อนไขนี้ครับไม่เพิ่มนะครับ ดังนั้น ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 725,036 ก็คือ 700,000 นั่นเอง ข้อที่ 2 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 1,987,444 นะครับ นักเรียนก็ดูหลักไหนครับ หลักหมื่นนั่นเองใช่ไหมครับ หลักหมื่นเป็นเลข 8 ใช่ไหมครับ ดังนั้นนะครับเราก็ต้องเพิ่ม ในหลักแสนไปอีก 1 นะครับ ดังนั้นจาก 900,000 ก็จะกลายเป็น 10 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย 10 ตรงนี้นะครับเราก็จะทดไปในหลัก ล้านอีก 1 นะครับ ดังนั้นกลายเป็น 2 ล้านนั่นเองครับ ต่อไปครับข้อที่ 3 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 48,159,150 วิธีพิจารณาดูที่หลักหมื่นครับ หลักหมื่นเป็นเลข 5 นะครับ ดังนั้นครูจะเพิ่มนะครับในหลักแสนไปอีก 1 ดังนั้นตอบ 48,200,000 นะครับนี่ ข้อที่ 4 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 51,865,804 นะครับ นักเรียนพิจารณาหลักหมื่นครับเลข 6 นะครับ ดังนั้นเพิ่มขึ้นมาหลักแสนอีก 1 ดังนั้นค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 51,865,804 ก็คือ 51,900,000 นั่นเอง ข้อที่ 5 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 563,102 นะครับ พิจารณาหลักหมื่นเป็นเลข 3 ครับ ดังนั้นขออภัยครับ หลักหมื่นเป็นเลข 6 นะครับ ดังนั้นเพิ่มขึ้นนะครับในหลักแสนอีก 1 นะครับ ดังนั้นตอบ 600,000 นั่นเอง ข้อที่ 6 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 10,802,000 นะครับ นักเรียนดูหลักหมื่นเป็นเลข 0 ใช่ไหมครับ ดังนั้นไม่เพิ่ม ดังนั้นตอบ 10,800,000 ครับ 0 ตกไป 1 ตัวนะครับ ข้อที่ 7 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 149,304,090 นะครับ นักเรียนก็ไปดูหลักหมื่นฮะ หลักหมื่นเป็นเลข 0 ครับ ดังนั้นไม่เพิ่มนะครับ ดังนั้นตอบ 149,300,000 นะครับ ข้อที่ 8 ครับ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนของ 657,219,874 นักเรียนดูหลักหมื่นเป็นเลข 1 นะครับ ดังนั้นไม่เพิ่มนะครับ ดังนั้นตอบ 657,200,000 นั่นเอง ก็นะครับจบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเฉลยแบบฝึกหัดที่ 1.8 นะครับ DLTV ชั้นป.4 นะครับ ก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำได้กันนะครับ และอย่าลืมนะครับไปฝึกทบทวน ทำการบ้านด้วยนะครับ ใกล้จะนะครับ เปิดเรียนเข้าไปแล้วก็หวังว่าเราจะได้เปิดเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ก็ขอให้นักเรียนนั้นทุกคนนั้นสู้ๆนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ